เยอะขนาดนี้
เมื่อกี้วีไหนไม่รู้ มามาไม่พอ
โอ้ยถือไหวไหมเนี่ย
ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางก่อนพี่เต้สวัสดีค่ะ
วางที่
พี่อาร์สวัสดีค่ะ
ดีครับผม
วันนี้ใครมาแล้วบ้างคะ
เยอะครับ
ใบหม่อนกับซันนี่มาแล้ว
มากันหมดแล้วเหรอเนี่ยนี่นะ
โอปอ
โอปอด้วย
โอปอมาแล้ว
อ๋อวันนี้ป้าไปด้วยเหรอคะ
เอาไป
ใช่ปะ ใช่ใช่
เออป้าไม่ได้ไปไม่ใช่หรอ
เอาแต่เห็น
มีใบหมอน
ข้างหลัง
มีแค่ใบหมอน
ใครอ่ะหรือ
เอ๊ะ
ไหมคะ
ไม่ใช่
หรือใคร
ใบหมอน
โอปออะ
เอาละเอาละ
แค่ใบหมอนป้าไปครั้งที่แล้วดิ
เอาละ โดนหลอกแล้วโดนผีหลอกแล้ว
เออไม่ใช่
ใช่เออครั้ง
จะกลับจะรีบกลับ
สวัสดีครับ
แล้วพี่ปีเหรอคะพี่ปีอยู่ไหน
อ้าวแม่แม่ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
พี่ปีอยู่ข้างบนยังคะ
แม่ลงไป
อ้าวเหรอเอาไลฟ์แผ่นซีดี
ยังครับ
ค่ะ
ยังไม่ไปกันยัง
ยังค่ะ
เป็นลม
อ่ะเนี่ยไม่วางก่อนเหรอหนักไหมหรอ
ส่งมอบก่อนแก
ส่งมอบก่อน
เอ๊ะ
เข้าเปล่าตักเสียงห้องเลยนะ
อะไรคะ
ยังครับ
แอบมา
พี่ก้องยังไม่เห็นกำลังเดินทางค่ะ
อันนี้มี
เพิ่งโทรหากันเมื่อกี้
มีโยกมีโยกกับชมพู่
ค่ะ
เดินทาง
ขอบคุณค่ะ
เนกีวีกิน ลูกที่มันกลมๆนะ เนี่ยตรงเนี้ย
มันจะมีหั่นกลมๆกับหั่นแบบเสี้ยว
มันจะ ไม่อะกลมๆใช่
อันนี้กินอันนี้
ไม่กินอันชิ้นที่มันกลมๆเพราะว่าชิ้นนี้ตรงกลางมันแข็งมันจะเปรี้ยว
ทำไมเหรอ เปรี้ยว อ๋อ
ๆนี่ก็แทะๆเอาอะ
แหะ
อ่า
อ่า
เรามีเกลือมาอยู่
นั่นไงกินได้หมดแหละ
เอาวางลง
นี่กินได้หมดแหละ
ไปป่ะพ่อไปป่ะ
ไปทำไม
พี่ก็ไม่ไปว่ะ ขี้เกียจไม่อยากไป
ดีค่ะ อะไรไม่อยากไปไหน
เออไม่อยากไปไหนพูดต่อหน้าน้องเดียได้ไงเนี่ย
กำแพงเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวไม่ไปเหรอ
ไม่ไปขี้เกียจ
อ๋อทำไมว่าขี้เกียจอ่ะ
เอาทำไมขี้เกียจไม่ได้หรอ
ไม่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่มาหรอก
คิดถ่ายอะไรอะถ่ายเอ้ย คิดถ่ายอะไรถ่าย
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ออกจากนี่กี่โมงอ่ะ เอาสะบัดเข้าไปอ่ะ
คิดถ่ายรูปเหรอถ่ายรูป
เขานัดแปดโมงเนี่ยไม่รู้ออกกี่โมงอ่ะ
เอาวางไหมลูกวางวางก่อนนะ
พี่ก็นึกว่าแปดโมงล้อหมุน
เหมือนมั้งเนาะ
ต้องเอารถเข็นมาใส่แล้วอะ
ค่ะ
สองรอบสองรอบ
อันนี้ไงชะนี
อ้าวเป็นเคสเหรอคะ
เปลี่ยนแล้วสิสีเป็นไงสีแจ่มไหม
เดี๋ยวต้องปรับมุมมองหน่อย Remember เป็นสีเขียว สวัสดีค่ะ
เอาฟ้ามา
เอามา
สดชื่นจัง
สวัสดีจ้า
สดชื่นจัง
อ้าวดี ไม่เข้าไปล่ะเดี๋ยวก่อนเราไม่เข้าไป น่าเกลียดมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
ของเน็ตปะ
ใช่ใช่
ไม่มีหมดแล้วเราไปกินเอง
ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ให้น้องไปเถอะ
ไม่พี่พักเอากินระหว่างทางก็ได้ไหม
จะเอาใช่ไหม
จี้จี้มันพลิกไม่เห็นเพชรค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่
ใส่ผิดเหรอ ไม่เคยผิดเหรอ ไม่ผิดหรอกบางทีเคยผิด
เอฟกินให้หมดนะ
นั่นน่ะสิคะ
พี่ภพรออยู่
จะได้ตัวใหญ่ๆพี่พบเนี่ย
ว่ากินไม่หมดแน่เลย
พี่ภพจะบอกว่ากินไม่หมดพี่ภพก็รออยู่
ไม่ พี่พบสนับสนุนจะได้ตัวใหญ่
ไม่มีใครมาเหรอ
แข็งแรงแข็งแรงทนทาน
มาไหมเหรอ
ใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่อ่ะกำแพงเพชร
สี่ชั่วโมงครับ
โอ้หลับเป็นตายไหมอ่ะ
คราวที่แล้วหลับใช่ไหมเนี่ย
ขาไปพี่ว่าอาจจะไม่หลับหรอกแต่ขากลับเนี่ยไม่แน่
เนทไม่เคยหลับเลยอ่ะเนทไม่ชอบหลับอ่ะ
ไม่ไม่พี่ฝากถือกล้องหน่อย
โอ้ผม
อันนี้สีลิปใหม่หรือเปล่าคะ
ถ่ายเองไง
ลิปสีใหม่ป่ะหรือว่า
ถ่ายกันถ่ายเอง
อันเก่าค่ะ
อันเก่า
ใช่ อันใหม่ต้องผสมกัน
ถือกล้องทำไมอ่ะ
เมื่อเช้า
ถือถือไอแพด
ไม่ทัน
เหมือนต้องเรียนวิชาวาดเขียนอะไรเงี้ยผสมสี
ผสมไม่ทัน ผสมไม่ทัน
เสื้อกลับบ้านด้วยนะอย่าลืม เอ๊ะ
เจ๊ถ้าทางยังไม่ไป
ก็
ไม่รู้ดิ
วันเสาร์
เขาก็ไม่
วันเสาร์เจอกันอีกเนาะ
จ้า
ค่ะวันอาทิตย์พักผ่อนตามอัธยาศัย เดี๋ยวรอดูงานวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่ดูคิววันศุกร์
เอาคิววันศุกร์
ลุ้นอ่ะเวลาคิวออกลุ้นเหมือน
ทำไมอ่ะ
เหมือนประกาศผลแอดมิชชั่นสวัสดีค่ะ
แสดงว่ามีแอดมิชชั่นทุกอาทิตย์
ว่ามีชื่อเราไหม
อ๋อ
<laughs>
เอาเลย
ไม่มีอะไรอย่างงี้
งานวันนี้วันนี้วันนี้เออ รู้สึกดีใจไงเดี๋ยวจะเหงากันไม่ได้ตาม
เดี๋ยวจะไม่ได้ตาม
จริงๆพี่ว่าช่วงนี้ลุ้นอะไรหรือว่าลุ้นแบบ
ลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ไม่มีไม่ได้พักอะไรอย่างงี้ดีกว่า
อย่าไม่ดีหรอก
พักยาว
ต้องต้องต้องแบบว่าเฮ้ยดีแล้วได้งานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีวันละสองงานอะไรอย่างงี้
ใช่พี่ฟ้า
อะไรเหรอ
เนาะ
วันที่อะไรมีคอนน่ะเดี๋ยวอ่ะ
หนูไม่รู้ จริงๆอันนี้หนูยังไม่รู้เลยหนูขายไม่มีคอนคู่ก่อนตอนนี้
เขา
กลับบ้านแล้วไม่สนใจบ้านเดี่ยวเว้ย
พี่ฟ้าอย่าพึ่ง คอนเดี่ยวยังยังไม่แถลงไขนี่คะ
นี่หัวงอกเลยอะ
มันมันนั้นอยู่นี่มันมีอะไร
เพิ่มมาเส้นนึง
รอ confirm วันใช่ไหม
มีอันนั้นมา
เครียดขายคอนคู่ เออคนกูเครียด
คิวมาแหละ
ห้าทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงแต่หนูเข้าเว็บบอร์ดทำไมมัน ทำไมเขาเขียนมินิคอนแล้วล่ะ
ฮะ
ในเว็บบอร์ดหนู
ลงชื่อไว้เฉยเก็บเงินเฉย
อ๋อ
ๆยังไม่เก็บเก็บไม่ได้
เก็บเงิน
เก็บไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเงินแล้ว
เก็บเงินไว้ก่อน
อ๋อ
แค่แค่แค่ ลงไปก่อนว่า
ดูสิ
อุ้ยวันนี้นิ้วโล้น
โล้นสิเพิ่งไปขูดออก
หาย
โลแล้วไม่
ไปขูดไอ้สีเจล
ไม่เข้ากันด้วย
เป็นครั้งแรกที่นิ้วไม่เหลือง และเป็นครั้งแรกกับการที่ไม่ทาเล็บ พอแล้วแหละ แล้วรีบกลับไปทา
แกก็ชอบถ่าย
มุม
ไม่ใช่ก็เขา
มุมอะไรนะพี่ฟ้า
มุมเหงยมุมเหงย
เงยเงย
เงย
มุมเงย
ชอบถ่ายมุมเงยอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่าเขายืนกันข้างหน้าไงเขายืนกันเต็มแล้ว
แงนแงนกับเงยผสมกันไง
อ่ะ
แล้วเราจะไปยืนตัดกล้องเขาอย่างนี้ก็น่าเกลียด
แล้วแบบ พี่ฟ้าก็เลยถ่าย
เราก็เลยต้องแบบว่าอย่างนี้ไง แล้วก็เงย
มุมเงยมาก แล้วก็หน้าหนูก็จะแบบ เหลือเท่านี้
สวยตลอดแหละ
เหลือซ้ำนี่ หน้าก็สิแปรและแฟบ
แปลด้วย
น้องยังไม่มาเลยน้องมาแอบมือกว่า
ภาษา
อะไรนะ
คุณ WissanuRang
ทำไมหรอ
น้องยังไม่มา
เพิ่งมาน้องเพิ่งมา
เพิ่งมา
น้องยังมาแปดโมงกว่า
แปดโมงบอกน้องกันนะแปดโมง
หนูเพิ่งมาเมื่อกี้เองรถติดตรงเนี้ย
ไปเรื่อย
ตู้นะ
แป๊บเดียวเองพี่เต้เหรอคะกำลังเดินทางเหรอคะ
ๆเจ๊
จริงปะ แล้วไม่มาได้ไง
โอ้โห
มันไม่สบาย
คนไม่สบาย คนป่วย
ไม่มาได้ไงก็ไม่สบาย
เอาพี่เต้
คนป่วย
เต้เปลี่ยน
ไปได้เปลี่ยนรถใหม่
พี่เจไม่มาได้ไง
ใครอะพี่แท็บเหรอ
อุ้ยหุ่นเหมือนอยู่อะ
ถ้าจะแลนใส่กันขนาดนี้
ว้าวใครไม่รู้
พี่นายยังทำงานดีมาก
ฟ้าเร็ว
เมื่อยอะ
ไม่
เต้
ใช้เราเรามีนานเนี่ย
อยู่นานดีกว่า
ใครคะพี่แท็บเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ใช่มันตัวสูงกว่า
เนี่ยในชอบรถอย่างนี้แหละ
เก่งว่าซื้อสักคันเอาไปขับมาทำงาน
ให้ใครขับ
ให้หนูนี่แหละครับ
โอ้โห แว้นมาทำงานเอง
แต่เจอท่าคล่อมมอไซค์วันนั้นนี่ตกใจกันเป็นแถวอะ
เนทดูพี่สาขาร้องเพลงยัง
เออนั่น
ดูแล
ชอบมา
้
ก
ว
ยิ่งกว่าเนทอีก
เน่ เน่กำลังทายว่าใครเป็นคนร้องอ่ะ
เออ แต่คนร้องร้องร้องดีเนาะ
พี่แอนปะ ใช่แอนปะ ดู channel ดิชื่อ
ฟังเลยอ่ะ
channel ดิ
ไม่ได้ดูชื่อ channel เน็ตในนั้นน่ะเน็ตดูในทวิตอ่ะ
มันก็ขึ้น
อืม
มันก็มี
เอาแล้วเน็ตไม่ได้ดูอ่ะเน็ตฟังแต่เพลง
มากดแล้วมันจะ
เน็ตกำลังนึกว่าเขาจะมีหน้าให้เห็นหรือเปล่ามีแต่รูปอูคูเลเล่
นี่ไง มีชื่ออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ
ก็อาจจะไปแอบจ้างคนอื่น
ไม่จริง
เออว่ะ ใช่
เออแอบเอามาลง
ไม่แฟนคลับเนี่ยแฟนคลับแฟนแฟนคลับเนี่ยเนี่ยร้องเพลงเพราะหลายคนแล้วแล้วนักร้องทำมาหากินยังไงเนี่ย บ้าจริง พี่ฟ้าอย่าหัดอย่าไปเรียนร้องเพลงนะ
เนทไม่ไลฟ์แผ่นมาลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่ปิ๊กบอกพี่ปิ๊กไม่ส่งให้พี่ปิ๊กมาพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กส่งอะไร
มันเป็นหาที่เรียกร้องเหรอ
มา
ใส่แว่นเหรอ
ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์แผ่นก่อนแล้วกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์แผ่นกันนะคะ
ป่าป่าขึ้นไปกับน้อง
แล้วของเอาไว้
ของวันนี้ก่อนก็ได้ลูกไม่ต้องขนไปเดี๋ยวรถตู้มาต้องขนขึ้นรถตู้
โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์แผ่นก่อนนะคะ